สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ศิษย์ฮิตาชิครับผม วันนี้เราจะทำการขุดลอก โครงการขุดลอก โครงการ 200,000 ครับ แต่ต้องใช้ท่อสูบน้ำก่อน ก่อนจะเริ่มงาน นี่ครับ ท่อสองตัวเลย ไอตัวนี้ 6 นิ้ว ตัว 6 นิ้วใช้เครื่องฮอนด้าครับ ตัวนี้ สวัสดี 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 นี่ครับ ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ใหญ่ นี่ครับ ใช้เครื่องอะไร นี่เครื่องอะไรนี่ ยันมา นี่ต้องใช้ยันมาครับ นี่ครับ โชเฟอร์ โชเฟอร์ โชเฟอร์เครื่องยันมาครับ นี่ นี่ของเรา วันนี้เครื่องมือพร้อมครับ เราจะขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ เนี่ย เราต้องทำที่สูบน้ำเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ขุดลอกตรงนี้ครับ โครงการ ความกว้างนั้น 17 เมตรครับ แต่ความลึกขุดลงอีก 2 เมตร แต่งขอบ เดี๋ยวเราจะยกเครื่องครับ สูบน้ำ เอายกไหนด้วย
เดียวดิ ลองเลย
จบแค่นี้
เดี๋ยวเรา แต่งตั้งเครื่องตัวนี้ก่อน ครับเดี๋ยวค่อยติดตั้งเครื่องนู้น ไม้ได้ลงไหม เอาช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ เดี๋ยวได้จับปลา เนี่ยชุด
คนนี้ดีนั่นชำนาญ
เอ้า ในว่าต้องรื้อตรงนี้ไหมไม่ต้องรื้อไหมรื้อไหมนี่ นี่ น้ำแทงเอาแล้วนะ น้ำแทงสายย่างเอานะทำไมรื้อตรงนี้ รื้อสักนิดนะ
เว้ย
เออแควหน่อยๆพอได้สายย่างพัดนะครับ เดี๋ยว นี่ครับติดตั้งไปแล้วเครื่องหนึ่งเซตไปแล้วครับ เดี๋ยวอย่างตัวนี้ เด็กๆอาบน้ำครับ <laughs> เอ้ย วันนี้พอดีตรงกับวันเสาร์พอดี เด็กๆชอบในท้องในนา เดี๋ยวรอตัวนี้ครับไอ้พอดีน้ำมันมันรั่ว น้ำมันถังมันรั่วก็เลยคอยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะ ทำคลิปตอนที่น้ำแห้งเลยนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็เอา กันพอหอมปากหอมคอให้รู้ว่า ตอนนี้เราทำงานอยู่ ที่เขาเรียกอะไร คลองโรดคลองโรดคลองโรก เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไอ้ขุดลอกคลองลูกนี้ครับ ให้ดูตอนที่เสร็จแล้วครับ ตอนที่ว่างานเสร็จ เราจะพาเพื่อนๆ รีวิวฝากเพื่อนๆ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สายพานอ่อน มีสายพานหย่อนแล้วครับ น่าจะสายพานหย่อน เดี๋ยว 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 นี่ พอกดขึ้นทันทีใช่ไหม มันหย่อน ฮะ สองเครื่อง ดูว่าวันกับคืนจะแห้งไม่แห้งนะครับ ความกว้างก็ประมาณ ความยาวประมาณ 500 เมตร ขุดลอกลงไปอีก 2 เมตร เอาละครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะรีวิวตอนที่ว่าขุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ